วันเด็กปีนี้ผมอยากเชิญชวนเราทุกคนครับ หยุดส่งต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กๆทุกคนครับ การกลั่นแกล้งกันนั้นถือว่าเป็นรูปแบบของความรุนแรงรูปแบบหนึ่งครับ ที่ส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจของเด็กๆ ตัวผมเองครับเมื่อตอนที่เป็นเด็ก ผมถูกกลั่นแกล้งบ่อยมาก และการกลั่นแกล้งนั้นส่งผลต่อสภาพจิตใจของผมทำให้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตนเองครับ ดังนั้นวันเด็กปีนี้ครับ ผมอยากเชิญชวนเราทุกคนมาร่วมกันหยุดส่งต่อความรุนแรงไปยังเด็กๆ ที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ หยุดส่งต่อการกลั่นแกล้งกันที่เกิดขึ้นในโรงเรียน เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ตระหนักและเห็นคุณค่าในตนเองมากยิ่งขึ้น ให้ความรุนแรงและการกลั่นแกล้งนั้น ให้มันจบที่ตัวเราครับ อย่าส่งต่อมันให้กับผู้อื่น สุขสันต์วันเด็กครับ